ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นความเสี่ยงของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะมันคือสุขภาพทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่ฉายแววเลยว่าเออมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม้กระทั่ง IMF นะคะยังปรับคาดการณ์การเติบโต จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาจากเดิมที่ก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วเนี่ยให้มันน้อยลงไปอีก แล้ว Goldman Sachs ก็ยังคาดการณ์โอกาสการเกิด recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐอเมริกาแบบเพิ่มเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าสงครามการค้าที่เกิดขึ้นเนี่ยโอเค สหรัฐเพิ่มภาษีนำเข้าเพื่อที่จะกีดกันสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาทำให้ผู้บริโภคอ่ะเขาไม่มีแรงที่จะซื้อของที่มันจะแพงขึ้นขนาดนั้น ถ้าใครคิดว่าแค่ผู้บริโภคไม่มีแรงจะซื้ออ่ะคือแย่แล้วในสหรัฐอเมริกามันยังมีแย่กว่านั้นอีก ในเมื่อผู้บริโภคไม่มีแรงจะซื้อใช่ไหมคะ บริษัทห้างร้านที่เป็นคนนำเข้าก็ไม่มีแรงจะนำเข้าเหมือนกันค่ะ เจอภาษีแบบนี้เท่ากับต้นทุนของบริษัทเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นด้วยทำให้นะคะมีโรงงานมากกว่า สี่พันหนึ่งร้อย แห่งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นโรงงานที่พึ่งพาการนำเข้าสินค้าหลักๆ คือจากจีนเพื่อที่จะเอามาขายในสหรัฐอเมริกาเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อย แห่งเลยนะจ่อที่จะต้องปลดพนักงานออก เรียกว่า mass layoff ครั้งใหม่เลยค่ะ คือจะต้องปลดพนักงานกันเยอะมากๆ เพื่อที่จะลดต้นทุนค่ะ แล้วนี่มันก็เลยจะกลายเป็นความร้าวลึกร้าวแรงลงไปในอุตสาหกรรมการผลิตของสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้นะคะ ตัวเลขคนมาลงทะเบียนว่างงานเพื่อที่จะรับรัฐสวัสดิการเนี่ยเพิ่มขึ้นเลยนะคะ จากที่เคยมีราวๆแบบ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นเดือนละ สองแสนสี่หมื่น คน นี่คือตัวเลขของปลายเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะ ซึ่งกรมแรงงานสหรัฐคาดนะคะว่ามิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีคนมาลงทะเบียนว่างงานเพื่อขอรับรัฐสวัสดิการเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนสองหมื่นหกพัน คน นี่คือตัวเลขที่มากแบบเทียบเคียงตอนสมัยเกิดวิกฤตโควิดเลยนะคะ เพราะว่าตอนเกิดโควิดอ่ะมีคนมาลงทะเบียนอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น คน ซึ่งความว่างงานเนี่ยมันคือโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าเราไปดูอัตราว่างงาน unemployment rate ของสหรัฐอเมริกาจริงๆ ดูตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือตั้งแต่ที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามารับตำแหน่งแล้วก็เปิดตัวเป็นเจ้าภาพสงครามการค้าในโลกใบนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าอัตราว่างงานหรือว่า unemployment rate ในสหรัฐอเมริกาตอนตั้งแต่เริ่มปี สองพันยี่สิบห้า คือมันก็คือแบบขยับแบบขึ้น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 มาซึ่งไอตัวเลขการว่างงานเนี่ยแหละค่ะ มันคือแบบตัวเลขสำคัญเลยอะว่าแบบผู้นำทำอะไรอยู่ไม่รู้แต่ว่าประชาชนคือไม่มีงานทำแล้วนะ มันคือกลายเป็นตัวเลขสำคัญที่ทำให้สหรัฐอเมริกาไม่สามารถเคลมไม่สามารถพูดอย่างเต็มปากได้ว่าไอ้สงครามการค้าที่เขาทำมันคือสิ่งที่แบบเฮ้ยชนะนะ พูดไม่ได้เลยว่าชนะมันจะชนะอย่างไรในเมื่อคนในประเทศตกงานจ้า